กระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ นิ้วจาก Bag Hub ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า Made in Thailand ผลิตในประเทศไทย มั่นใจในคุณภาพได้เลย ตัวนี้ไม่ดียังไงบ้างเรามาดูกัน คันลากยืดหดได้ปรับได้ สาม ระดับ หนึ่ง สอง และ สาม ล้อขนาดใหญ่หมุนได้อิสระทั้ง สี่ ล้อ นี่ สามร้อยหกสิบ องศา สี่ ล้อเลยมาช่วยล้อลากได้สะดวกขึ้นครับ หน้าหลัง ซ้าย ขวา เฉียง ทะแยง ได้หมดเลย มีล็อกรหัสให้ป้องกันการสูญหาย นี่ ด้านในก็มาตรฐานครับ เป็นผ้ากันน้ำนะครับ มีตัวสายล็อกให้ มีกระเป๋าข้างข้างหนึ่งนะครับ ตามมาตรฐานสากลของกระเป๋าเดินทางเลย ถือวัสดุตัวนี้เป็น เอ บี เอส บวกกับ พี ซี นะครับทำให้ยืดหยุ่นสูงและแข็งแรง รุ่นนี้นะครับเป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับ สามารถถือขึ้นเครื่องได้ถ้าน้ำหนักไม่เกินนะครับ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วย ดูเพิ่มเติมในตัวเลือกได้นะครับ บอกเลยว่าสวยทุกสี นี่ผมจัดมาเป็นสีเงิน โอ้โห อารมณ์เหมือนเป็นสแตนเลสนี้เลยนะ อ่า แต่มันเป็นพลาสติกนะครับ